ผู้ชายมันจะมีสัญชาตญาณหนึ่งคือสัญชาตญาณนักล่า ความตื่นเต้น ความกระเฮือนกระหือรือของเขามันจะอยู่ที่ความสนุกของเขามันจะอยู่ที่เขาได้พยายามที่จะได้ใครสักคน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้อยู่แล้วว่าเราคือของตาย มันก็เลิกไล่ล่านึกออกปะมันจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ จะไปเมื่อไหร่ก็ได้ จะทำอะไรก็ได้ เธอสงสัยกันไหมว่าทำไม เอ่อ เราคบกับผู้ชายคนหนึ่งหรือว่าคบกับคนคนหนึ่งเนี่ย แลดูความสัมพันธ์เรามันจะเป็นไปได้ดี แลดูความสัมพันธ์ของเรามันจะเป็นไปได้ดี คบกันแบบคุยกันแบบเดือนสองเดือน แล้วอยู่ดีๆ เอ๊ะ ทำไมดูรู้สึกว่าเขาเฟด รู้สึกว่าเขาเริ่มค่อยๆถอยห่าง รู้สึกว่าเขา เขาดูห่างเหินขึ้นไป หลายคนจะใช้คำว่า เพราะเขาเบื่อ เพราะเขาเบื่อเขาก็เลยเป็นอย่างนั้น เพราะเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้วมันก็เลยเป็นอย่างนั้น แต่จริงๆแล้วอ่ะพี่อยากให้ลองกลับมาเช็ค กลับมาเช็คบางอย่าง ว่าเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ของเรา สิ่งที่จะเช็คคือนอกจากเช็คเขาอะเช็คพฤติกรรมเราก่อน เรากอดเขาแน่นไปหรือเปล่า เราโหยหาเขามากไปหรือเปล่า เราหึงหวงเขามากไปหรือเปล่า เราไล่ตามเขามากไปหรือเปล่า เราส่งข้อความหาเขาเช้าเที่ยงเย็น แล้วก็คาดหวังว่าเขาจะต้องส่งข้อความกลับหาเราตลอดเวลาเช้าเที่ยงเย็น แล้วพอเขาไม่ส่งเรารู้สึกว่าเขาไม่รักเราแล้วหรือเปล่า แล้วเราก็เรียกร้องเกินไปหรือเปล่า เช็ค เช็คก่อน ก่อนที่เราจะเข้าเรื่อง อ่ะ ได้คำตอบไหม ทีนี้ถามว่าแล้วจะทำยังไงล่ะ แล้วจะทำยังไงล่ะ ที่เวลาที่มีความสัมพันธ์ หนึ่ง คือเข้าใจมากๆเลยว่า ฉันก็เคยเป็นคนคนหนึ่งนะที่พอมีความสัมพันธ์เราอยากจ้องโทรศัพท์ทั้งวันเลย เมื่อไหร่เขาจะส่งข้อความหาฉันวะ ฉันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วพอเขาไม่ส่งข้อความหาเราอะ เราจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าไม่คิดถึงฉันวะ มันมีผู้ชายคนหนึ่งเคยพูดกับพี่ว่าเป็นฝรั่งนะ เอ่อ ตอนที่เขาคุยกับผู้หญิงอะ มีนะผู้หญิงบางคนไม่เก็ต คือ เอ่อ บางครั้งอะเขาทำงาน คือเขาทำงานจริงๆนะ แล้วผู้หญิงส่งมาหาเขาอะ อันนี้คือเพื่อนฉันเล่านะ เพื่อนฉันเล่า เอ่อ แล้วผู้หญิงส่งข้อความมาหาฉัน มาหาฉันแบบตอนเช้าเที่ยงเย็นแล้วถามฉันว่าไม่คิดถึงฉันเลยเหรอ ทำไมไม่คุยกับฉันบ้างอะไรเงี้ย เขาบอกว่า I'm busy ฉันทำงานอยู่ แล้วพอคบกันไปได้สักพักหนึ่งมันรู้สึกว่ามันอึดอัด อืม มันอึดอัด เพราะว่ารักกันไม่จำเป็นต้องส่งข้อความหากันทุกวันก็ได้ ใน ในความรู้สึกของพี่นะ เราก็เลยรู้สึกว่า เออ ใช่ เราบางทีอ่ะ เราก็มีอะไรต้องทำ พอเมื่อต่างคนต่างมีอะไรต้องทำอ่ะ มันจะไม่ได้โฟกัสว่าเขาจะส่งข้อความหาเราเมื่อไหร่ มีแค่คนที่ไม่มีอะไรต้องทำ และไม่มี ไม่มีโฟกัสอะไรในชีวิตต่างหาก ที่ไล่ตามเรียกร้องข้อความจากเขาทั้งวัน เธอนึกออกไหม ไม่เห็นความสำคัญของการที่ฉันจะต้องลุกไปทำอะไรกับชีวิตฉันน่ะ มันก็เลยเป็นอย่างนั้น ทีนี้ถ้าเรามีความสัมพันธ์ เรื่องนั้นพักไว้ก่อน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำยังไงที่พอเราเริ่มคุยกับใครแล้วอะเขาจะไม่ถอย เขาจะไม่เฟก เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังคลิปหลังนะคะว่าวิธีจัดการอะมันทำยังไง ที่เราจะได้เป็นผู้หญิงคูลๆที่แบบไม่ไล่ล่ามาก แล้วมันจะไม่ทำให้เขาอึดอัด แล้วก็ผูเอา หรือว่าถอยออก ถอยออก แต่ถ้าเกิดนะวันนี้เธอเจอสถานการณ์ที่เขาถอยออก เขาถอยออก เขาถอยออก ค่อยๆถอยห่าง หรือเธอใช้คำว่าเบื่อ ได้ในทุกสิ่งที่ต้องการแล้ว ใช่สิ ได้ในทุกสิ่งที่ต้องการแล้ว อยากให้เธอลองทำแบบนี้ดู พอเขาเริ่มค่อยๆถอยห่าง เหมือนแบบเคยส่งข้อความหาเธอตลอดทั้งวัน มันเป็นความพยายามนะทุกคน บางทีผู้ชายเขาไม่ได้อยากส่งข้อความหาเราทั้งวันหรอก แต่เขารู้ว่ามันคือความสุขของเรา เขาก็เลยพยายามทำ แต่พอวันหนึ่งเขาพยายามทำแล้วเขาเหนื่อยอ่ะ เขาก็จะไอ้นี่เอง แต่ถ้าเกิดว่าเธอปล่อยให้เขาเป็นอิสระแบบ เขาคิดถึงเธออยู่แล้วแหละ แค่เขาไม่หายไปยี่สิบสี่ชั่วโมงก็พอแล้ว พอแล้ว เออ ฉันคิดว่าวิกฤตมันคือยี่สิบสี่ชั่วโมง ใครที่สามารถหายไปจากชีวิตเธอได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแปลว่าตัดทิ้งได้เลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าเจอลักษณะนั้นทำยังไง ทำยังไง หนึ่งคือเธอไม่ต้องถามหาเหตุผลเลย ไม่ต้อง ทำไมอ่ะไม่รักฉันแล้วหรอ ทำไมไม่ส่งข้อความหาฉันเหมือนเดิม ทำไมคุณไม่ คุณแปลกๆไป ทำไม ทำไมอ่ะ เป็นมนุษย์ทำไมอ่ะ ไม่ต้องถาม ไม่ต้องถามเลย พอเห็นเขาเริ่มพูใช่ป่ะ เห็นเขาเริ่มถอยใช่ป่ะ เห็นเขาเริ่ม step back ไม่ถี่เหมือนเดิมแล้วใช่ป่ะ ไม่พยายามเหมือนเดิมแล้วใช่ป่ะ get ใช้คำนี้เลย mindset นี้เลย get I get ไม่ต้องไล่ล่าด้วย ไม่ต้องหาเหตุผล คนอยากไปคือคนอยากไป คนหมดใจคือคนหมดใจ คนเบื่อคือคนเบื่อ ถ้าสมมติว่าเขาเบื่อเราจริงๆ ถ้าเขาหมดใจแล้วจริงๆอ่ะ ถามตัวเองคำเดียวว่า ถ้าเราพยายามเขาจะอยู่ไหม ไม่อยู่นะ ไม่อยู่นะ สิ่งที่เธอต้องทำคือ ให้เกียรติตัวเองมากพอที่จะเชิดหน้าขึ้น แล้วบอกกับตัวเองว่า กูมันก็แน่ กูมันก็แน่ เสียฟอร์มไม่ได้ ไม่ใช่ ให้บอกตัวเอง ให้ถอยออกมา บอกตัวเองให้ถอยออกมาก่อน step ออกมาก่อน ไม่ไล่ล่าเขา หยุดไล่ล่าเขา กลับไปใช้ชีวิตของเรา แบบนั้นก่อน พอกลับมาถอยกลับมาใช้ชีวิตของเราแล้วว่าแก ดูซิว่าเขาจะไล่ตามเราไหม ผู้ชายมันจะมีสัญชาตญาณหนึ่งคือสัญชาตญาณนักล่า ความตื่นเต้น ความกระเฮือนกระหือรือของเขา มันจะอยู่ที่ความสนุกของเขา มันจะอยู่ที่เขาได้พยายามที่จะได้ใครสักคน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้อยู่แล้วว่าเราคือของตาย มันก็เลิกไล่ล่านึกออกปะ มันจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ จะไปเมื่อไหร่ก็ได้ จะทำอะไรก็ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา โอเค เห็นละ ความรู้สึกของเหล่านี้ให้เห็นให้ไว เห็นเสร็จตั้งท่า ถอย ไม่ใช่ถอยแบบถอย ถอยหนีเขานะ step back ใช้คำว่า step back step back ออกมาเพื่อดูความสัมพันธ์ของเรา step back ออกมาเพื่อดูความสัมพันธ์ของเราว่ามันจะไปในทิศทางไหน ถ้าเรา step back ออกมาเพื่อดูความสัมพันธ์แล้วไปใช้ชีวิตของตัวเอง คืออยากทำอะไร step back ออกมาไม่รู้จะทำไงครับพี่คิดถึงเขาโหยหาเขาส่องกระจกเลย นั่งมองหน้าตัวเอง ฉันจะไปทำอะไรให้ชีวิตฉันดีขึ้นกว่านี้ ฉันจะทำอะไรให้ฉันไม่ต้องมานั่งรอข้อความจากเขา ฉันจะไปทำอะไรที่จะ level up ชีวิตตัวเอง อยากเรียนอะไรไปเรียน อยากออกกำลังกายไปออกกำลังกาย อยากจะศึกษาทำทุกอย่างโดยที่ไม่ต้องรอคอยเขา ไม่ต้องไปทำอะไรให้แกไม่ต้องมานั่งส่องโทรศัพท์ว่าเมื่อไหร่เขาจะโทรมา เมื่อไหร่เขาจะนัด เมื่อไหร่เขาจะมาหา แกใช้วิธีนั้น แล้วให้แกดูว่าพอแกตั้งท่าแบบนั้น แล้วแกไม่ไล่ล่าเขาเหมือนเดิม เขาหันมาหาแกไหม เขาเขากลับมาไล่ล่าแกไหม มันมีคำพูดหนึ่งเขาบอกว่า เวลาที่เธออยากรู้ว่าเธอมีค่าสำหรับใครสักคนไหม ให้ลองหันหลังเดินจากเขาไปก่อน แล้วให้ดูว่าเขาไล่ตามเธอไหม ถ้าเขาไม่ไล่ตามเธอไล่ล่าเธอ แปลว่า แกต้อง keep moving นะ แกต้องเดินหน้าต่อแล้วไม่หันหลังกลับมานะ อันนี้ใช้ไม่ใช่ใช้มั่วซั่วนะจ๊ะทฤษฎีเนี้ย คือถ้ารักกันดีอยู่เอ๊ะแค่อยากพิสูจน์ว่าเขารักฉันไหมแล้วก็ลองหายไป อย่าไปทำมั่วซั่ว ความสัมพันธ์ดีอยู่ทำไปเลย ดูแลกันดีๆ ดูแลหัวใจกันและกัน แต่ถ้าวันนี้เราอยู่ในอยู่ในทิศที่งงงวย แล้วรู้รู้สึกเหมือนว่าเขากำลังถอยห่าง เราก็ลองถอยดู เราก็ลองถอยดู ในในแบบที่อันนี้ทฤษฎีของผู้หญิงนะ ทฤษฎีของผู้หญิง ถ้าผู้ชายแลดูแล้วเขาถอยห่าง เราถอยเลย แต่สำหรับผู้ชาย ถ้าผู้หญิงเขาถอยห่าง หรือมีบางอย่างที่ทำให้เขาถอยห่าง ฉันแนะนำให้เธอไล่ล่า ถ้าเป็นผู้ชายนะ เพราะพฤติกรรมของผู้หญิงเนี่ย คือสิ่งที่บอก มันจะเป็นสิ่งที่สวนทางกับ อ่า เพราะพฤติกรรมบางอย่างของผู้หญิงอ่ะ เพื่อบอกให้เธอรู้ว่าเธอควรจะ action ทำอะไร เหมือนแบบผู้หญิงโกรธอ่ะ ไม่ต้องมาพูดกับฉัน แปลว่าเธอต้องพูด ผู้หญิงงอนแบบไม่สะบัดตัวไม่ให้มาแตะต้อง ไม่ต้องมาง้อฉัน แปลว่าเขาอยากให้เธอกอด มันเป็น message ที่บอกว่าเธอยังรักฉันอยู่ไหม เธอยังให้ความสำคัญกับฉันอยู่ไหม ฉันยังมีความสำคัญกับเธออยู่ไหม ความรักของเรามันยังดีอยู่ไหม ผู้หญิงต้องการความมั่นใจ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอทำให้เขามั่นใจ รู้สึกมั่นใจในความสัมพันธ์ รู้สึกมั่นคงในความสัมพันธ์ เขาจะไม่ทำอะไรแบบนี้อยู่แล้ว เออ อันนี้สำหรับผู้ชาย เสร็จทีนี้ แล้วทำยังไงล่ะคะ ถอยออกมาแล้วอะถอยออกมาแล้วใช่ไหม แล้วทำยังไงอะทำยังไงถึงจะรู้สึกว่าเรามาโฟกัสที่ชีวิตตัวเอง ส่องกระจกเลย เหมือนที่บอกเมื่อกี้ ส่องกระจกมองไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะเริ่มต้นจากไหน ส่องกระจกมองหน้าตัวเองถามตัวเองว่าวันนี้ฉันจะทำยังไงให้ชีวิตแกดีขึ้น ถามตัวเองแค่นี้ ถามตัวเองแค่นี้ แล้วลงไปแล้วลงมือทำมัน ลงมือทำมัน ทีนี้ถามว่าแล้วแบบไหนถึงเรียกว่าเขา pull away คือพี่ว่าหลายคนอาจจะตกอกตกใจ โดยเฉพาะผู้หญิงที่คบกับฝรั่ง อ่า หรือว่า ผู้ชายที่ค่อนข้างจะเป็น high value หรือว่าเป็น masculine น่ะ ผู้ชาย masculine ผู้ชายที่เป็น high value เขาไม่ได้โฟกัส เขาไม่ได้ใช้เวลาทั้งวันมานั่งเล่นโทรศัพท์ เขาไม่ได้ใช้เวลาทั้งวันมานั่งแบบเล่นโซเชียลนะ เขาใช้เวลาทั้งวันในการสร้างเนื้อสร้างตัวเขา เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้มีเวลามานั่งแบบไถฟีดอะไรเยอะแยะมากมาย หรือว่าให้ความสำคัญ แต่แต่เขาจะให้ความสำคัญกับเธอ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เขาทำงานคือให้เขาทำงาน เธอต้องเคารพว่ามนุษย์ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเอง มนุษย์ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเอง แม้แต่ตัวเธอก็มีชีวิตเป็นของตัวเธอเอง ไปทำธุระของตัวเองซะ มีธุระอะไรสำคัญกับชีวิตตัวเอง หาเงิน เรียนหนังสือ ดูแลสุขภาพ ดูแลตัวเอง มีอะไรอะที่สำคัญกับตัวเอง ไปทำสิ่งนั้นซะ แล้วปล่อยให้เขาใช้ชีวิตของเขา ถ้าแกสำคัญกับชีวิตเขา เขาไม่หายเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าหายเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แปลว่าแจ้งตำรวจได้เลย ไม่ใช่ แปลว่าให้เตรียมใจไว้เลยว่า แบบนี้ไม่โอเค ไม่มีใครที่สามารถเลิกคุยหรือว่าหายไปจากคนที่เขาแคร์ได้ ถ้าเขารักแก ถ้าเขาแคร์แก ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอน อย่างน้อยก็ สิบสอง ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงคือเช้ากับเย็น เออ ถ้าสำคัญเขาจะให้ความสำคัญ ถ้าเราสำคัญเขาจะให้ความสำคัญ ไม่มีหรอกที่บอกว่าก็ยุ่งอ่ะ ก็ยุ่งมากเลยเหนื่อย ไม่มี มันเป็นข้ออ้าง มันเป็นข้ออ้าง แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ เอ่อ พอเขาเริ่มถอยห่างใช่ไหม แล้วบางทีอ่ะเขาหายไป แล้วอยู่ดีๆเขากลับมา บาง มันมีนะ หายไปแบบวันสองวัน อยู่ดีๆเขากลับมา แล้วแกใส่ดราม่า toxic ลงไปเนี่ย พังนะ พังเลย อีกวิธีหนึ่งที่รับมือได้ก็คือว่าพอเขาหายไปเขาเริ่ม pull away แล้วก็พอเขาทักกลับมา ทำตัวปกติ ปกติเลยนะ ให้ทำปกติ ไม่เอะอะ ไม่โวยวาย ไม่ ไม่อะไรเลย ไม่ดราม่า คุยกับเขาปกติ เพราะเราใช้ชีวิตของเราแล้ว เราได้เรียนรู้แล้วว่าการไม่มีเขาอยู่ในชีวิตเรา เราก็อยู่ได้ เพราะฉะนั้นเรามันจะไม่เอะอะโวยวาย เราจะคุยกับเขาปกติ ด้วยอารมณ์ปกติ ไม่โหยหา ไม่ needy ลองใช้แบบนี้ดู เออ แต่ไม่เย็นชา แล้วก็ไม่แบบ welcome เธอนึกออกปะ มันคือการ balance อยู่ตรงกลางให้ได้ ให้ observe เขาอะ ให้ ให้ค่อยๆ ให้ค่อยๆสังเกตเขาอะ ว่าตอนที่เขากลับมา เขา เขาทำยังไง แล้วเขาปฏิบัติกับเราเหมือนเดิมไหม หรือ หรืออะไรยังไง ให้ค่อยๆสังเกตเขา ค่อยๆสังเกตเขา พี่ว่าการที่ผู้หญิงไม่กระตกกระตาก คือเสน่ห์นะ ไม่กระตกกระตาก ฉันชอบเป็นคนที่ไม่กระตกกระตาก เหมือนแบบเวลาที่ผู้ชายจะชอบถามว่าเธอชอบผู้ชายปฏิบัติกับเธอแบบไหน แล้วเราก็จะบอกว่าฉันชอบแบบ ก็ไม่รู้อะ ก็ ก็มี ฉันมี standard ฉันอะไรเงี้ย ฉันมี standard ฉัน แล้วก็จะถามว่า standard เธอแบบไหน ก็อธิบายไม่ได้อะ รู้แต่ว่าฉันรู้ อะไรเงี้ย ฉันรู้ ฉันรู้ว่าแบบไหนที่ฉันโอเค ฉันไม่โอเค แล้วถามว่า เอ้า แล้วฉันจะปฏิบัติกับเธอแบบไหน ฉันก็บอกว่า you ปฏิบัติกับฉันแบบที่ you คิดว่าฉันคู่ควรกับการได้รับปฏิบัตินั่นแหละ ถูกอยู่ปฏิบัติกับฉันแบบไหน แล้วฉันจะพิจารณาดูจากตรงนั้น ฉันใช้คำนี้เลยนะ แล้วทุกอย่างที่เขาทำทุกการกระทำที่เขาทำอ่ะ ฉันสังเกตทุกการกระทำ แล้วฉันไม่พูดด้วย ฉันไม่เรียกร้องด้วย แต่ฉันจะสังเกต แล้วฉันก็จะทดไว้ ทดเป็นคะแนนอะ คะแนนข้อที่หนึ่ง คะแนนข้อที่สอง คะแนนข้อที่สาม คะแนนข้อที่สี่ เมื่อไหร่ที่มัน มัน มันไม่ตอบโจทย์เกินห้าข้อ ฉันปัดทิ้งเลย ฉันปัดทิ้งเลย ฉันไม่ได้แบบใจร้ายแบบ เอ่อ หนึ่งข้อมาปุ๊บฉันปัดทิ้งไม่ ไม่นะ มัน มันมีบางอย่างที่เรา อ่ะ โอเค อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็ปล่อยก่อน ปล่อยก่อน ปล่อยก่อน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกินห้าข้อปุ๊บ ฉันรู้สึกว่าฉันเสียเวลาให้เขา เสียเวลาเรา ต่างคนต่างเสียเวลา ฉันก็ปัดทิ้งเลย มันเหมือนแบบ เรา observe อยู่ห่างๆ เราไม่ต้องบอกเขาหรอกว่า ฉันอยากได้ผู้ชายที่ซื้อดอกไม้ให้ฉัน ฉันอยากได้ผู้ชายปฏิบัติกับฉันแบบนี้ เขาจะเป็นในสิ่งที่เธอต้องการ ในช่วงเริ่มต้น เพราะเขาอยากได้เธอ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้เธอแล้ว เขาก็จะเป็นเขา สิ่งที่เธอต้องทำก็คือบอกว่า ฉันอยากได้คนที่ปฏิบัติกับฉันในแบบที่ฉันคู่ควร แล้วปล่อยให้เขาปฏิบัติเธอจาก point of view เขา จากจุดที่เขามองเธอมาว่าเธอคู่ควรแบบไหน แล้วปล่อยให้เขาปฏิบัติแบบนั้น แล้วเราดูจากตรงนั้นแล้วว่า ใช่ไม่ใช่ นึกออกไหม แล้ว อ่า ก็แค่ observe เขา แค่พิจารณาเขา อย่างละเอียด และสำคัญมาก มีสติ มีสตินะ แล้วก็ไม่ต้องหลอกตัวเอง ไม่ต้องโกหกตัวเองด้วย มีสติยืนอยู่ตรงกลาง เป็นผู้รู้ผู้ดูผู้เห็น แล้วคิดไปเลยว่า ถ้าเป็นแบบนี้ หนึ่งปีข้างหน้า ห้าปีข้างหน้า สิบปีข้างหน้า คิดแบบนี้เลย และจำไว้ว่า ไม่มีใครเป็นฝ่ายเลือก ไม่ใช่ผู้ชายมีสิทธิ์เลือกเพียงคนเดียว ผู้หญิงก็มีสิทธิ์เลือก เราทุกคนมีสิทธิ์เลือก ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์เลือก เรามีสิทธิ์เดินออกจากชีวิตของใครก็ได้ ถ้าเรารู้สึกว่าณวันนั้นเราไม่มีความสุขแล้ว เราจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องรอคอยให้เขาบอกเลิกเราแล้วเราค่อยไป ไม่จำเป็น ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามอยู่แล้วรู้สึกว่า เขาถอยห่างแล้วว่ะ เขาไม่ใช่แล้วว่ะ เขาไม่ใส่ใจฉันเหมือนเดิมแล้วว่ะ สะบัดบ๊อบแล้วไปได้เลย ถ้าเราคิดว่าเราจะไปแล้วเราพร้อม แต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่า อืม ลองดูต่ออีกสักนิดนึง แล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ เรามีสิทธิ์ในการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตัวเองเสมอ จำข้อนี้ไว้ สิ่งสำคัญของเรื่องนี้นะ คือให้ถามตัวเองอะเสมอว่าเราต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาตอบโจทย์ชีวิตของเรามากน้อยแค่ไหน สำรวจความรู้สึกของตัวเองตลอดเวลา โดยเฉพาะช่วงเวลาที่เขาเริ่มค่อยๆถอยห่าง ถอยห่าง ถอยห่าง เรารู้สึกยังไงวะ รู้สึกไงวะ รู้สึกไร้ค่าป่ะวะ ยิ่งเราวิ่งไล่ล่า ยิ่ง ยิ่งเราไล่ล่าเขา อะไรเงี้ย เรารู้สึกไงวะ สำรวจความรู้สึกตัวเอง ฟังเสียงของตัวเอง อย่า ignore เสียงตัวเอง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา ignore เสียงตัวเอง เราปฏิเสธฟังเสียงตัวเอง เราไม่สนใจ red flag เราไม่สนใจข้างในหัวมันบอกว่า เฮ้ย แบบนี้ไม่ใช่นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่แกไม่สนใจสิ่งนั้น ฉันจะบอกแกว่า แกกำลังเดินเข้าสู่ จุดวิกฤตของความรักแล้วนะ ไม่ใช่ความรักของแกนะ ความรักที่แกมีกับตัวเอง แกนึกออกปะ ที่สำคัญคือ จงจำไว้เสมอว่า ถ้าการหายไปของเราไม่ได้สะเทือนใคร ไม่ได้ทำให้ใครสะทกสะท้าน แกควรเดินหน้าต่อ พอเขา pull away อ่ะ พอเขาเริ่ม pull away แล้วอ่ะ พอเขาเริ่มถอยห่างเรา แล้วแก แล้วแกตั้งสติได้แล้วอะ แล้วแกก็ลองเงียบดูบ้าง ไม่ไล่ล่าเขาดูบ้าง สำหรับผู้หญิงนะ แล้วผู้ชายมันไม่ไล่ล่าแก ผู้ชายมันไม่ได้รู้สึกสะทกสะท้านกับการหายไปของแก แปลว่าแกต้องเดินหน้าต่อ แกต้องเดินหน้าต่อเท่านั้น แล้ว แล้วอย่าบอกว่า เอาก็ต่างคนต่างมีทิฐิ ถามแกสักนิดนึงว่าแกจะต้องพยายามง้อเขากี่กี่รอบ เพราะอย่าลืมนะว่า ผู้ชายที่มี masculine energy จะทำหน้าที่ไล่ล่า ยิ่งผู้หญิงถอย พญาสิงห์จะไล่ล่า masculine จะไล่ล่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอเป็นกลายเป็นกระโดดไปเป็นราชสีห์เอง ไล่ล่า เขาจะกลายเป็นสิงโตตัวเมียทันที ไม่ใช่ธรรมชาติของผู้หญิงจะต้องไปไล่ล่าผู้ชาย เธอต้องถามตัวเองว่าเธออยากได้ผู้ชายแบบไหน ถ้าเธออยากได้ผู้ชายที่เป็น I don't mind ที่จะเป็นแบบจะมี feminine man อยู่กับอยู่ในกับชีวิตอยู่ในชีวิตอะไล่ล่าเลยเอาเลยตามสบาย แต่ถ้าเธอแบบว่าไม่ฉันอยากได้ผู้ชายที่มีที่รู้บทบาทของตัวเอง เธอต้องหยุดไล่ล่า ถ้าเขาไม่ไล่ล่าเธอแปลว่าไปหาผู้ชายใหม่ได้แล้ว แค่นั้นเลย